หลายปีก่อนผมเห็นเพจท่องเที่ยวเพจหนึ่งลงภาพนี้ครับ มันสวยจนเป็นเป้าหมายแบบต้องไปเห็นวิวนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตตัวเองเลยล่ะ ในโพสต์ไม่ได้เขียนไว้ว่าที่ไหน แต่หลายปีผ่านไปก็ได้รู้ว่าวิวเนี้ยต้องถ่ายจากโฮมสเตย์หลังหนึ่ง มีชื่อว่าอุ่นไอใบเมี่ยง อุ่นไอใบเมี่ยงเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ บนเนินเขาครับ เมื่อก่อนเหมือนจะเคยบูมในหมู่ backpacker ระดับหนึ่ง แต่ด้วยการเกิดขึ้นของโฮมสเตย์ท้องถิ่นที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ ที่นี่ก็ดูเงียบๆไปครับ สมัยนี้อาจนิยมวิวที่มีอ่างแช่น้ำมีที่จอดรถสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากกว่า feel บ้านๆหรอมั้ง วินาทีที่ขึ้นมาบนบ้านมีเหมียวส้มคอยต้อนรับครับ มาคอเคลียร์พันแข้งพันขาทั้งวันมาหลับบนตักเดินไปไหนก็ตามติดตลอดเลย เรียกได้ว่าเหมียวส้มตัวเนี้ยคือเด็กเอ็นที่ช่วยเยียวยาจิตใจของนักท่องเที่ยวที่มาคนเดียวได้ดีสุดๆเลยฮะและสิ่งที่ผมอยากเจอมาตลอดในที่สุดก็ได้เห็นครับ มันคือวิวหมู่บ้าน เส้นโค้งถนน และเทือกเขาที่สูงเสียดฟ้า ในรูปอาจดูธรรมดาแต่ของจริงมันสวยงามจนไม่รู้จะอธิบายให้ใครเข้าใจอะครับ3 วัน 2 คืนที่ผมอยู่ที่นี่สัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าทุกๆ การจัดวางของบ้านหลังเนี้ยมันคือบ้านของคนที่เคยอยู่มาก่อนร่องรอยของไม้เก่าที่เล่าเรื่องผ่านกาลเวลาได้ เป้ไม้สานที่เอาไว้ใส่ของ ทุกอย่างคือเรื่องราวหมดเลยครับ วันที่ผมเขียนบททำคลิปเนี้ยผมก็นั่งอยู่บนบ้านหลังนี้ บอกตรงๆไม่อยากกลับฮะอยากอยู่ที่นี่อยู่กับเจ้าเหมียวส้มแบบนี้นานๆเลย สักวันถ้าได้กลับมาดอยสกาดที่นี่จะเป็นที่เดียวที่ผมจะมาพัก และจะเล่าทุกอย่างทุกความประทับใจให้คนที่รักได้ฟังเลยล่ะ
ดูแลนักท่องเที่ยวคนอื่นดีๆนะ คิดถึงเดี๋ยวมาหานะ